กว่า 30 ปีแล้วที่ CPF มูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนดำเนินโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและพื้นที่ห่างไกล ได้บริโภคไข่ไก่ อาหารโปรตีนคุณภาพ รวมถึงแก้ปัญหาทุพโภชนาการ ซึ่งทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกไพลตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว มีแหล่งอาหารโปรตีนไว้รับประทานในโครงการอาหารกลางวันนักเรียนอย่างต่อเนื่อง นายชาญณรงค์โยธาพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่า เด็กๆได้ฝึกความรับผิดชอบ รู้จักทำงานร่วมกัน มองประโยชน์ของส่วนรวม รวมทั้งมีแหล่งความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่ในโรงเรียนที่เป็นระบบและถูกต้องตามหลักวิชาการ โดยมีผู้ชำนาญการด้านการเลี้ยงไก่ไข่ของ CPF ให้คำแนะนำซึ่งโรงเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และยังถ่ายทอดให้แก่โรงเรียนใกล้เคียงได้อีกด้วย
พยายามจะยกขึ้นไปเรื่องขององค์ความรู้ที่เกิดขึ้นกับตรงนี้แล้วก็ถอดบทเรียนออกมาเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้ตัวนักเรียนเองให้ครอบครัวของนักเรียนแม้กระทั่งหรือโรงเรียนอื่นหรือหน่วยงานอื่นที่ได้เข้ามาดูตรงนี้ได้ครับผม
และเป็นการเสริมกระบวนการเรียนรู้การบริหารจัดการเชิงธุรกิจ เนื่องจากผลผลิตไข่ไก่ที่ได้จะถูกนำส่งเข้าสหกรณ์ของโรงเรียนทำให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
สอนวิธีการเลี้ยงไก่ที่ถูกต้องครับ ได้ผลประโยชน์ให้กับทางโรงเรียนครับ ฝึกความมีวินัยของตัวเองครับ แล้วก็ความซื่อสัตย์
ขณะเดียวกันในแต่ละสัปดาห์ CPF มีการส่งสัตวบาล ติดตามดูแลและให้คำแนะนำการเลี้ยงไก่ไข่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อสนับสนุนโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน ให้ดำเนินการได้อย่างยั่งยืน